นานสุดอะ
อืม
ปีกว่า
เหมือนจะคลอดแต่ก็ยัง
เหมือน เห็นไหมคะเหมือนจะคลอดแต่ก็ไม่คลอด
มันก็ยังไม่ใช่ยังไม่ 100%
เอาไปแจกครูบาอาจารย์หมดเลยนะคะใครที่ครูไปเรียนด้วยนะครูทำมาแล้วครูก็ใส่ตัว
ครับ
test ไปแจกคนละ10อัน20อันทุกคนบอกดีหมดเลย work มาก ตอนนั้นกำลังฟูเลยนะโอ้ยจะผลิตยาสีฟันแล้วประมาณปีกว่าแล้วนะ สรุปว่าประมาณ2ปีถึงได้ออกนะเพราะคิดค้นปีหนึ่งแต่มันยังไม่โอมันขาดอะไรเราครูอยากได้ช่วยในเรื่องฟันเหลืองเพราะว่าครูอะค่ะผ่าตัดเสร็จปุ๊บอะค่ะกระดูกมันเกี่ยวข้องกับกระดูกกระดูกเปราะกระดูกเหลืองฟันเหลืองโดยอัตโนมัติเลย มันเกิดปัญหาค่ะหลายๆอย่างอะค่ะ ยาสีฟันเป็นอะไรที่ครูใฝ่ฝันมากนะคะหาซื้อทุกยี่ห้อดังๆแพงๆที่ครูจะรู้ว่ามีเกิน 20-30 แบรนด์ในห้องคือจะสั่งซื้ออะไรที่ดีแพงของต่างประเทศอะไรที่คุณว่า MM อะไรก็ซื้อมาหมด ไม่ตอบโจทย์ครูเลยแล้วครูไม่ได้ใช้แป๊บเดียวนะคะครูใช้เป็นเดือนเป็นเดือนเป็นเดือนนะคะไม่ตอบโจทย์จนในที่สุดอะค่ะครูอะทำแจกครูบาอาจารย์แจกคนที่ครูรู้จักคุณรู้ไหมทุกคนบอกดีหมดมีคนเดียวเท่านั้นที่บอกว่าเกิดปัญหาพี่อูจำได้ใช่ไหมวันนั้นเราไปโรงแรม
ถูกครับ
ศรีมาธานี มีแค่คนเดียวสมมติว่าเราแจกไปประมาณ500หลอด
ครับ
ครูแจกไป500หลอดนี่เรื่องจริงนะคะแจกไป500หลอดคนละ10 10 10อะไรอย่างเงี้ยค่ะมีเพียงคนเดียวเท่านั้นที่มีผลตอบกลับมาคนเดียวจริงๆว่า
จะ
ขอบเปื่อย
เปื่อยๆตรงนี้
ขอบปากเปื่อย มีคนเดียวค่ะ
ตรงมุมปากเนี่ย
บ้านเขาใช้3คนคุณถ้าพูดชื่อคุณรู้จักหมดเลย คุณแม่เขาแฟนเขาแล้วก็ตัวเขาแฟนเขากับแม่เขาบอกใช้ดีมากใช้ดีมากแต่ตัวเขาเองอะค่ะนะคะแต่ตัวเขาเองใช้แล้ว แพ้ตรงนี้นะคะ พี่ปั่นบอกว่าเราตอนนั้นเราแจกกันตอนปาร์ตี้3เนาะ ตัวเขาเองค่ะแพ้ตรงขอบปากคุณรู้ไหมเพียงคนเดียวพูดว่าตัวเองแพ้ ครูล้มเลิกไม่ผลิตทั้งที่ครูสั่งผลิตแล้วหลอดสั่งแล้ว ออกแบบทุกอย่างแล้วครูเคยเอาไปลงหน้า Facebook หลายคนน่าจะจำได้ไม่ใช่หลอดแบบนี้ไม่ใช่เป็นแบบนี้เป็นลายเหมือนไทยๆแต่เป็นสีเขียวนะคะ ลักษณะคล้ายๆนี้แต่ไม่ใช่ลายนี้ค่ะจะเป็นลายไทยๆสีเขียวนะคะถ้าใครจำได้นะอันนั้นก็คือแบบที่ออกแบบตั้งแต่แรกเลยออกแบบเองนะคะออกแบบเองอันนี้ก็ออกแบบเองทุกอย่างเลยร่วมกับน้องคนนึงที่เคยดูเป็นแอดมินให้กับเรา เสร็จแล้วค่ะแค่ปัญหาคนคนเดียวครูสั่งงดการผลิตทั้งหมดไม่ผลิตค่ะนี่เรื่องจริงๆนะคะ ยึดมัดจำยึดไปเลยไม่สนใจไม่เอาถ้ามีคนแพ้คนหนึ่งครูจะมาวิเคราะห์ว่าเกิดจากอะไรไม่ปล่อยหลังจากนั้นค่ะคุณรู้ไหมครูใช้ เวลากับการอยู่กับยาสีฟันวิเคราะห์นานมากไปร้านไปโรงงานจำได้ไหมโรงงานผู้ชายคนหนึ่งที่ว่าแฟนเขาเรียนห้องเดียวกันกับเขาอะ ถึงขั้นบุกไปเลยนะคะไปโรงงานแห่งหนึ่งไปคุยไปพูดคุยเรื่องของสมุนไพรแล้วก็ได้คุยกับคนที่เป็นเจ้าของยาสีฟันที่เป็นโรงงานผลิตใหญ่ๆเลยนะคะ 2-3 เจ้าแล้วก็เป็นผู้หญิงที่เขาไปรับรางวัลอะไรแบบนี้ค่ะ เขาส่งตัวเทสมาไม่โอเคครูไม่โอเค จนในที่สุดคุณรู้ไหมสวรรค์โปรด วันหนึ่งอะค่ะครูได้ไปโรงงานแห่งหนึ่งแล้วโรงงานแห่งนั้นผลิตน้ำแบมบูเราจำได้ไหมเราไปคุยอีกเรื่องหนึ่งแต่เราดันได้อีกเรื่องหนึ่ง เขาคุยเรื่องโรงงานนะคะผลิตน้ำแบมบู ผลิตน้ำแบมบูตอนแรกเราก็เฮ้ยแบมบูเขาบอกว่าน้ำแบมบูเป็นน้ำสกัดจากเยื่อไผ่ นะคะเยื่อไผ่ที่ช่วยในเรื่องของเป็นน้ำยาบ้วนปากโอ้โหแม่เจ้านั่นแหละเป็นที่มาของทำให้ครูค่ะกับบอสพี่อัวค่ะมาคุยกันว่างั้นยาสีฟันของเราใส่แบมบูได้ไหมเฮ้ยเรามาคุยกันเสร็จแล้วเราก็เลยคุยกับโรงงานผลิตยาสีฟันที่เราเคยดีลไว้อะค่ะว่าเราสามารถเอายาสีฟันใส่กับน้ำแบมบูได้ไหมมันสามารถผสมเข้ากันไหมเขาก็บอกว่าใส่ได้แต่
แบมบูครับ ใช่
ด้วยกระบวนการมันไม่สามารถทำให้ซึมเข้ากันได้นะคะเพราะน้ำแบมบูคือน้ำที่ไม่ใช่น้ำสกัดแต่เป็นน้ำคือมันสกัดมาก็จริงแต่มันเป็นร้อนเย็นนะคะวิธีการทำของเขาอะค่ะมันจะใช้ระบบร้อนเย็น
มันจะแยกกันอยู่
มันจะแยกกันนะคะทีนี้ เขาก็บอกว่าเขาจะพยายามทำให้ดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะน้ำแบมบูมันจะต้องทำเป็นน้ำยาบ้วนปากเท่านั้นถ้าสมมติมาใส่กับยาสีฟันมันจะแยกชั้น
ครับ
ครูเอากลับมาคิดเป็นการบ้านประมาณสักระยะหนึ่งแล้วครูก็ได้ไอเดีย เฮ้ยงั้นเราก็ทำแบบนี้เนี่ยค่ะแต่มันต้องอย่างเงี้ย เนี่ยค่ะ
เขย่าดังทุกกล่อง
เห็นไหมไปลองเขย่าดูค่ะดังทุกกล่องซึ่งจริงๆครูออกแบบเองกับมือนะคะครูเป็นคนออกแบบขนาดกล่องออกแบบกล่องทุกอย่างเองกับมือ แล้วก็ให้เขามีแล้วโรงงานทักีมา
ม หลายคนนะเอ้ยทำไมแกทำกล่องหลวมจังเลยวะมีต้องมีคนสงสัยอยู่แล้วแหละอ่ะ
ใช่หลายคนบอกว่าทำไมทำกล่องหลวม
นี่แค่ เขาเรียกว่าตอบปัญหาได้เลยนะ
ใช่ ใช่ค่ะคือครูก็เคยออกมาไลฟ์แล้วนะคะทุกปัญหามันต้องมีทางแก้ครูค่ะก็เลยทำให้มันเขย่าได้เพื่อที่ให้น้ำแบมบูมันเข้าไปนะคะมันเข้าไปในยาสีฟันแบบนี้ค่ะแล้วหลังจากนั้นนะคะ
ไลฟ์นี้นะ ครับ
ถ้าไม่ได้ใช้นานน้ำก็จะแยกเพราะฉะนั้นคุณไปทำเหมือนเลขาโบบอกเบาๆก่อนใช้บีบพี่อูแกะให้หน่อยค่ะ
ใช่ใช่ครับ นวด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 
นวดหลอดอะค่ะนวดหลอดยาสีฟันนวดเบาๆอะค่ะให้น้ำมันซึมเข้าไปเห็นไหมคะ ยาสีฟันค่ะขายเป็นแสนๆหลอดแล้วนะคะยาสีฟันเป็นน้องใหม่นะมาเมื่อไม่นานแต่ขายหลักแสนหลักเป็นแสนๆ